สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูหมึกกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับวัตถุดิบปลาหมึกซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นกุ้งครับให้เรา แกะเปลือกให้เรียบร้อย ต้นหอมหั่นท่อนครับ พริกแดงจินดาหั่นเฉียง หอมใหญ่หั่นเต๋า กระเทียมสับพอหยาบๆ พริกไทยป่น ผงกะหรี่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม โอเค เดี๋ยวมาชมวิธีทำกันครับ น้ำมันหมูนะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ เนื้อปลาหมึกครับ เนื้อกุ้ง ผงกะหรี่ครับ ปรุงรสนะครับด้วย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตัดน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พริกไทย เพิ่มความหอมนะครับ ชิมรสชาติครับ เพิ่มน้ำตาลอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแดงจินดาหั่นเฉียง แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ โอ้โห น่ารับประทานมากเลยครับ รอให้ต้นหอมสลดเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หมึกกุ้ง ผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ อร่อยแน่นอนทานกับข้าวสวยร้อนๆครับ หมึกกุ้งผัดผงกะหรี่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับ อย่างที่บอกทานกับข้าวสวยและร้อน รับรองจะติดใจคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe teawtamjai dotcom ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ